สวัสดีครับ ผมสุขสันต์ วันสว่างครับ วันนี้ มีของดีที่จะแนะนำให้ สมุนไพรไทยนี้มีคุณภาพนะครับ วันนี้แนะนำสมุนไพรที่เป็นยาบำรุงร่างกาย จริงๆแล้วเนี่ย อย่างพวกผมเนี่ยเป็นศิลปินเนี่ย พวกเราไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่เนี่ย จริงๆแล้วไม่ต้องพะวงนะครับว่าเราจะเป็นอะไรไหมแต่ว่าบางครั้งเนี่ยการทำงานหนักเนี่ยเราไม่รู้ว่าสุขภาพเราจะไปอยู่ตรงไหน ผมแนะนำจี-เฮิร์บครับ เป็นสมุนไพรกับสูตรที่บำรุงกายของคุณหมอสมหมายนะฮะ ลองไปกินดู คือตัวเองเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีเป็นโรคอะไรนะฮะแต่ว่ายาบำรุงกินแล้วจะบำรุงร่างกายเราให้สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง ซึ่ง สรรพคุณหลักเนี่ยคือบำรุงน้ำเหลือง บำรุงร่างกายและสำหรับท่านที่มีความเสี่ยงคิดว่าตัวเองกลัวจะเป็นมะเร็ง หรือว่ามีความรู้สึกว่าเหมือนกับตัวเองจะเป็นมะเร็งระยะเหมือนแรกๆมีความรู้สึกเนี่ยผมแนะนำให้ท่านทานเลยนะฮะป้องกันไว้ล่วงหน้า เพราะเป็นสมุนไพรที่มีคุณภาพมีตัวยาที่มีสรรพคุณต้านมะเร็งเยอะ ท่านทานแล้วท่านจะรู้นะฮะ ลองไปดูนะฮะจี-เฮิร์บนะครับสมุนไพรไทยที่มีคุณภาพ